ต่อไปนะครับ เรายังอยู่ในเรื่องของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์อยู่นะครับ ต่อไปนะครับถ้าเรานำ สัญกรณ์วิทยาศาสตร์ นะครับมาคูณกัน นะครับหรือเอาเลข10ยกกำลังมาคูณกันจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูทีละตัวนะครับ เราก็ใช้หลักนะครับหรือกฎทั่วไปของเลขยกกำลังนะครับ หรือ rule of exponent นะครับภาษาอังกฤษ <laughs> rule ก็แปลว่ากฎนะครับ10ยกกำลัง n คูณกับ10ยกกำลัง m กฎนี้บอกว่าเลขฐานเหมือนกันนะครับ10เหมือนกันเลขชี้กำลัง m กับ n เอามาบวกกันเลยนะครับเพราะฉะนั้น10ยกกำลัง n คูณกับ10ยกกำลัง m ก็จะเท่ากับ10ยกกำลัง n บวก m ยกตัวอย่างเช่นนะครับ10ยกกำลัง2คูณกับ10ยกกำลัง5เลขฐานเหมือนกันนะครับ10เหมือนกันนะครับต้องเลขฐานเหมือนกันนะครับถึงจะทำได้ถ้าเป็น10ยกกำลัง2กับ5ยกกำลัง2นี่ใช้หลักการนี้ไม่ได้นะครับเลขฐานตรงนี้ต้องเป็นตัวเดียวกัน10ยกกำลัง2คูณกับ10ยกกำลัง5เอาเลขชี้กำลัง2กับ5บวกกันเห็นไหมฮะ2บวก5เป็น7นะครับคำตอบก็จะเป็น10ยกกำลัง7นั่นเอง ตัวอย่างถัดไปนะครับ10ยกกำลัง3คูณกับ10ยกกำลังลบ8ก็เอา3บวกกับลบ8นะครับ3บวกกับลบ8ก็คือ3ลบ8นะครับ3ลบ8ได้ ลบ5นะครับ เพราะว่าหลักการคือบวกเจอลบได้ลบนะครับบวกเจอลบได้ลบก็เป็น3ลบ8ก็ได้ลบ5นะครับ ต่อไปถ้าเรานำสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะครับหรือ10ยกกำลังเนี่ยมาหารกัน นะครับ ยกตัวอย่างเช่น10ยกกำลัง n หารด้วย10ยกหารด้วย10ยกกำลัง m ตามนี้เลยนะครับ ให้เอาเลขชี้กำลังนะครับลบกัน เมื่อกี้นี้เป็นบวกกันใช่ไหมครับ ต่อไปเปลี่ยนมาเป็นลบกันถ้าหารนะครับ ยกตัวอย่างเช่น10ยกกำลัง2หาร10ยกกำลัง5ก็เอา2บวกกับลบ5หรือเอา2ลบ5นั่นแหละครับ2ลบ5ก็ได้ ลบ3นะครับ2ลบ5ได้ลบ3นะครับ ถัดไป10ยกกำลัง3หารด้วย10ยกกำลังลบ8ก็ให้เอาเลขชี้กำลังลบกันใช่ไหมครับก็จะเป็น3ลบกับลบ8เดี๋ยวครูทดไว้นี่ก่อนนะครับ3ลบกับลบ8นะฮะ3เป็น n แล้วก็ลบกับ m ลบกับ m ก็คือลบ8นะ3ลบกับลบ8ลบเจอลบเป็นบวกนะฮะ ลบเจอลบเป็นบวก3บวก8ได้11นะครับก็ตอบ10ยกกำลัง11นะครับ อ่ะเดี๋ยวนักเรียนลองไป ทำแบบฝึกหัดดูนะครับครูมีแบบฝึกหัดทดสอบความเข้าใจมาให้4ข้อนะครับ